เรียม
เป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกจ้า แต่ฉันเป็นจ้ะ เป็นอะไรเหรออีสาว
ไอแสน เอ็งช่วยดูอีเดือนอีเรียม เอ็งช่วยดูอีสาวให้ข้าหน่อยเถอะท่าทางมันจะเจ็บหนักอยู่อ่ะ นางสาว เอ็งได้เพื่อนคุยแล้วอ่ะก็ฝากเอ็งปลดพ่อของนางเรียมให้ข้าหน่อยเถอะ
ได้เลยจ้ะพี่ขวัญ เชิญไปรักกับอีเรียมตามสบาย เดี๋ยวอีสาวจะเป็นคนดูตัวต้นทางให้เอง
ไปเรียม
โอ๊ย โอ๊ย
เอ็งเจ็บตรงไหนหรอ
เอ๊ะ ฉันรู้สึกคุ้นหน้าพี่จังจ้ะ เมื่อเช้า พี่ไปยืนอยู่ตรงหน้าอำเภอนู่นหรือเปล่าจ๊ะ
อำเภอ อ๋อใช่ทำไมหรอ
นั่นไง ว่าแล้วว่าต้องเป็นพี่ เพราะพี่แท้เฉียว ถึงทำให้ฉันเจ็บมาถึงตอนนี้
ฮะ ข้าน่ะเหรอ
พี่นั่นแหละ ร้ายกาจมาก
ข้าไปทำอะไรให้เองเนี่ย
ก็พี่น่ะ ทำให้ฉันเจ็บ เจ็บ ตรงนี้ ตั้งแต่เจอพี่อะ หัวใจฉันมันก็เริ่มสั่น ขาแข้งมันก็อ่อนปวกเปียก เหมือนคนจะไม่มีแรง มันเหมือนกับ คนกำลังจะมี ความรัก ความรักความรักเจ้าขา จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวเพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัวมองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจวิวไว้เต้นรัวก้มจับดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาไกลๆกระซิบอะไรก็ได้แต่ใจนึกเจอ ฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ เธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจนเกิดเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตาเธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้า อำเภอ ความรักความรักเจ้าค่ะจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวเพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัวมองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจวิวไว้เต้นรัวกงจักดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาไกลๆกระซิบอะไรก็ได้แต่ใจนึกเจอ ฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ เธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจนเกิดเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตาเธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้า อำเภอ อาการตกหลุมรักแบบเนี้ยพี่พอจะช่วยฉันได้ไหมล่ะจ๊ะ
ก็น่าจะได้นะครับ
ไก่ครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับน้องปั๋มน้องต้นนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นอยากจะบอกท่านผู้ชมนิดหนึ่งว่าอย่าเรียกชื่อนักหน้าฝันขณะเล่นนะครับอาจจะทำให้ลืมบทได้นะครับ สำหรับน้องปั๋มนะครับวันนี้เปลี่ยนบุคลิกอย่างชัดเจนพี่ชอบนะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขณะที่เล่นเนี่ยพี่รู้สึกชอบ ทีนี้เรามาดูเรื่องร้องกันนิดหนึ่งเรื่องร้องนะครับพี่ว่าเราบางทียังหลุดกับการเป็นนักร้องอยู่การเล่นละครเวทีการเล่นละครมิวสิควลเนี่ยจะต้องตีความจากจากเนื้อของตัวละครเป็นหลักเนี่ยตัวละครตัวนี้ยังน่าจะมีจริตในการร้องได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเสียงอ่อนเสียงหวานได้มากกว่านี้แล้วอย่างสังเกตง่ายๆคือคำว่านัดพบที่หน้าอำเภอมันแข็งแข็งเกินไปนะครับแต่ว่าแต่ว่าพี่ชอบในการที่เราพูดแล้วก็ในการแสดงเนี่ยอันนี้ถือว่าดีขึ้นครับ
ดี
ก็น้องต้นนะครับ
ดีครับ
ตัว พี่เอกเนี่ยอยากจะขอ ชื่นชมในเรื่องของการร้องเพลงลูกทุ่งเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามีเวลาเหมือนอย่างที่หนูถูกฝึกมาแค่หนึ่งอาทิตย์ได้โจทย์มาขนาดนี้แล้วหนูทำได้ขนาดนี้เนี่ยพี่ว่าหนูเก่งมากและที่สำคัญหนูสวย นะครับ น้องปั๋มก่อนนะครับไม่ใช่ชมน้องต้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนวิธีการร้องโอเคนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นนักร้องลูกทุ่งจริงๆแต่ว่าในการ control จังหวะหนูร้องได้ลงจังหวะและก็สำคัญกว่าอย่างอื่นใดพี่ชอบที่สุดคนที่เป็นนักร้องลูกทุ่งจะต้องพูดภาษาไทยแล้วก็ร้องภาษาไทยชัดอย่างที่หนูร้องเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ปั๋มกับน้องต้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็จริงๆแล้วติดตามดูน้องมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ดูว่าการแสดงของน้องนั้นเป็นยังไง แล้วขอบอกว่าอาทิตย์นี้เนี่ยมีพัฒนาการขึ้นมากเลยนะครับ นี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงน้องปั๋มก่อนละกัน น้องปั๋มเนี่ยทำให้พี่รู้สึกว่าน้องปั๋มเป็นคนที่ครบเครื่อง น้องปั๋มสามารถร้องเพลงและทำให้เพลงเนี่ยไม่แยกออกจากการแสดงทำให้เพลงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงได้ด้วย ซึ่งมันเป็นหัวใจสำคัญของละครเพลงหรือละครมิวสิควลแบบนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้น้องปั๋มทำได้ดีมาก ดีจนอยากให้ฉายาว่าเป็นคุณหญิงชำนาญการแสดง นะ
ขอบคุณค่ะ